สวัสดีสบายดีทุกคน แลงนี่สิมาเลี้ยงงัวให้เขาแล้วครับแต่ว่า ตอนนี้ไถหดนาแล้ว เป็นกระไถหมดแล้วครับ ต้องหาเลี้ยงหม่องใหม่ครับ สิผูกได้แน่ถ้านำกันแท่นา แล้วครับมาเลี้ยงพี่แล้วครับจักหน่อย ไว้ได้กินหญ้ากลัวสิค่ำครับ พอตะเวนยังอยู่สูงอยู่ ตอนนี้เพิ่นดี หดนาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งครับ มีอาการเป็นอย่างไรเนี่ย นับตั้งแต่ ผสมเทียมมาได้ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤษภาคม นับไปเป็นสิบมื้อครับ เป็นสิบมื้อ มีอาการแปลก แปลกๆบ่ครับเดี๋ยวติดตามไปนำกันครับ อีก ตัวหนึ่งครับตัวแม่ใหญ่ เมื่อวานนี่สังเกต เห็นเหมือนจะมีน้ำเมือก อาการเหมือนจะติดสัดครับพอมาตอนเช้า บ่มีอาการน้ำเมือกบ่มี แล้วก็ มีตัวผู้มา วนเวียนมาติดครับ เดี๋ยวรอมึงนำกันครับ เราจะมีอาการบ่ เพราะว่าหมอเพิ่นบอกว่า มึงอาการจัก สองสามมื้อ ประมาณนี้ครับ ว่าสิมีอาการบ่ เดี๋ยวมึงไปนำกันครับ จับสัตว์มันมึงยากครับ ว่าการติดสัตว์ จังไดครับ คันมีตัวผู้มาวนมาเวียนมันใคร ฝนจะ สิตกกับตกทางอื่นแหละแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมาทางพี่บ่ นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แต่บ่รู้ว่า สิตกบ่ นี่เดี๋ยว ปล่อยงัวออกกินหญ้าจักหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยย่างไปเฝ้า เพราะมึงท่าทางสิบ่ทันได้กินหญ้าเต็มที่ปานใด อีกตัวหนึ่งก็ บ่รู้ว่ามีสิมีอาการ แต่ตัวหนึ่งผสมไปแล้ว ได้สิบมื้อ รอครบ มีสิบมื้อ ตอนนี้สิบมื้อครับ ตัวนี้ ตัวแม่ใหญ่นี่ครับว่ามีอาการ แต่ว่าเดี๋ยวสังเกตอีก จักสองสามมื้อครับสิมีอาการบ่ จะปล่อยงัวเลี้ยงกันครับ ปล่อยงัวออกเลี้ยงแล้วครับมัน ไถหุดแล้วล่ะครับเดี๋ยวปล่อยมันเพื่อย่างไปหากิน หน้าพื้นที่บ่ทันได้หุดหน้านะครับ ตอนนี้ก็ปล่อย ปล่อยไปก่อนครับ ติดสัตว์บ่รู้ครับ ถ้าเบิ่งในสายตาของผมเนี่ย ลักษณะ อวัยวะเพศมันสิบวมบ่บ่มั่นใจ บอกบ่ถูกนะครับ น้ำเมือกมันบ่ทันมีครับแล้วตัวผู้ก็บ่ บ่โคมครับตัวแม่ใหญ่นี่ แต่ผม เพราะว่าสังเกตมึงแล้วมันก็ ลักษณะ แตกต่างอยู่ อืม แต่มันบ่มีน้ำเมือก เดี๋ยวสิรอ ลองโทรเช็คกับหมออยู่ ตอนนี้ตอนนี้ปล่อยกินไปก่อนครับให้กินยาก่อน ย่างหากินพอเป็นหุดแล้วครับ หน้าเป็นเป็นหุดแล้ว หุดแล้วก็ เบิ่งสิไปหากินจังไดครับแต่ว่าผมสิลองปล่อยมัน สิย่างไปหากินแบบใด ลองให้ ย่างหากินไปมึง เดี๋ยวจะได้โทร ถามหมออยู่ครับเบิ่งอาการ เบิ่งลักษณะแล้วมันก็แตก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 ตาอยู่ แต่มันบ่ชัดเจนครับ มันบ่ชัดเจน นี่ไปแล้วครับ ปล่อยไปย่างหากินแล้วผมค่อยสินำไปเมืองเทีนึง จะติดตามไปนำกันครับ ฝนก็คือจังสิตกกับฝนนะ แต่ว่าตกกับตกข้างบนแล้วครับ ก็ บ่รู้ว่าทางนี้สิมาตกบ่ครับแต่มัน ขี้ฟ้าบัง ตะเว้นแล้วก็เลยขึ้นมาทางพี่เลย ครับ เจ้ากับมึงเราว่าน่าตกดอกครับฟังนี่มันฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้งฟ้า เปิดอยู่ครับ คิดว่าบ่ตกแต่ตกก็ตกทางบนละ ตอนนี้ปล่อยเป็นแล้วครับย่างแล้วเลี้ยวเล่าเลี้ยวเล่าไปแล้วครับ ย่าง หากินแล้ว ไปแล้วครับ ส่วน แต่มองเพิ่นว่าไถหดแล้วครับ ย่างมาแล้ว แต่ว่าผมต้องปล่อยครับอยากให้งัวกินหญ้า ปลูกไว้หมดมื้อ หญ้าบ่ทันได้มีครับ นี่ก็สิเอามา ปลูกแถวๆนี้แหละครับ ที่เพิ่นบ่ทันได้ไถหด มาผูกหน้าเพิ่นก่อน ตอนนี้กำลัง ย่างลงมากิน ย่างแล้วครับ ย่างไปใส่สมึง เปิดป่าของห้องครับ ตั้งพุ่นแล้วครับ พุ่นละ ห้องตั้งพุ่น ตกตั้งพุ่นนะตกครับ นี่ ทางนี้บ่ตกดอก ผมก็สิปล่อยงัวเลี้ยงเล่นไป ยามแลง นั่งเบิ่ง งัวกินหญ้าครับ ยามแลงลมกำลังเย็นๆพอดีครับ อากาศมันเย็นดีบ่ค่อยร้อนครับยามแลง ย่างแล้วครับย่างย่างครับหญ้าอยู่นี่ก็พอมีอยู่เด้ แค่ก็ย่าง จักเป็นจังได นั่นน่ะเพิ่นนะครับ อยู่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 แล้ว อ่า กันบ่มีอันใดดึงเสียกไว้นี่ผมว่ามัน โอ้ เดี๋ยวสินั่งรัดอยู่ทางนี้ครับ กันสิเป็นตะขามไปพุ่นก็ สิได้ผูกเสียกไว้ครับ ผูกเสียกให้กินอยู่ให้พุ่นล่ะ ก็ว่าคำค่อยสิ เอาเข้าคอก ไถหมดแล้วครับ ผมก็สิ นำไปอีกจักสิบมื้อแล้วครับผมว่าสิหว่าน หว่านแล้วก็แล้วครับ งัวก็ ค่อย หาหม่องใดที่เพิ่นบ่ทันได้ไถครับคันเพิ่นไถแล้วก็ หาหญ้ามาให้เอาครับ เกี่ยวหญ้ามาให้เอา ตอนนี้คือ ให้กินหญ้า ที่เพิ่นบ่ทันได้ไถนี่ก่อนครับ แต่เป็นงัวกินหญ้าเก่งแบบ มันก็บ่อึดดอกครับหญ้าก็พอได้กินอยู่ กว่าเพิ่นสิมาไถนี่ ก็ว่ามันอีกโดนอยู่ เพราะว่าเพิ่นมีรถกับเพิ่นมีรถเพิ่นบ่ฟ้าว ผมก็สิ จับอาการนำครับเพราะว่างัวก็บ่มั่นใจว่าสิ เริ่มติดสัดบ่ อืม เพราะว่าสังเกตมื้อนึงเป็นน้ำเมือกครับนี่ก็เลย สิจับอาการมึง เพราะว่าตัวนั้นก็ แต่แม่นบ่เห็นตัวผู้มา โคมผมก็บ่รู้ครับอันนี้คือกัน นี่ตัวลูกนี่บ่แสดงอาการครับแต่ตัวผู้ตัวอื่นก็บ่มา บ่มาแสดงอาการตัวผู้มันบ่ค่อยหลายน้ำแถวนี้ ก็เลยเบิ่งเบิ่งสิ จับอาการอย่างอื่นเอา ถ้าขึ้นโคมลูกโคมหยังก็ คิดว่าน่าจะมีอาการเนี่ย ตอนนี้ปล่อยให้กินหญ้าครับ ปล่อยกินหญ้าไปเรื่อยๆก่อน ฟ้าก็ครึ้มมาครับบ่มั่นใจเลยนะครับเรื่องว่าสิตกบ่ตกเนี่ยครับ นั่นที่แหละครับ มันจะหนึ่งคือจังดิครึ้มมาทางนี้ครับ แต่ว่ากับมึง ลักษณะแล้ว บ่น่าจะตกดอกครับ มึงลักษณะแล้วบ่น่าจะตก ย่างไปก็กินหญ้าปล่อยกินหญ้าครับทางนี้ ปล่อยกินหญ้าไปเรื่อยๆก่อน อย่างน้อนี่เนาะ วัยรุ่นทีมงานแนวใดเนาะนี่เนาะครับหาเก็บเห็ดแล้ววะ หาแล้ว ตอนนี้ปล่อยกินหญ้าไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้กำลังพากันย่างหากินหญ้าครับ ตอนนี้ครับกินหญ้าอยู่ พื้นที่ หากินหญ้าน้อยลงเท่าใดให้ก็ นิ่งซะแล้ววะครับ มันขึ้นมาก็นี่จักหน่อยขึ้นไปหันก็ เพิ่นก็ไถหดหน้าแล้วครับก็เหลือแค่อยู่นี่ประมาณ สามไร่ สามไร่ที่บ่ทันได้ไถ มันขึ้นไปทางนั้นบ่มีหญ้าสิ สิขึ้นต่อบ่ แต่ผม กำลังสังเกตอาการ เริ่มติดสัดครับบ่รู้ว่าสิสิมีอาการบ่ผมเนี่ยตัวตัวแม่ตัวใหญ่ตัวนี้แหละครับ ผมกำลังดิ สังเกตอาการครับ แต่ว่าตัวผู้ก็บ่บ่วนครับ ตัวลูกก็บ่วนแล้วก็ตัวแม่เองก็บ่ บ่แสดงอาการ โค้มลูก ให้เห็นครับ หรือว่า ต้อง กินหญ้าให้อ้วนๆก็นี่ครับบำรุง กินหญ้าหลายๆบำรุง จักหน่อยครับ สิ แสดงอาการกว่านี้บ่จังไดครับ นะครับ มึงสังเกต ก็ คือว่าก็ กินหญ้าคือยังเป็น กินดีๆครับ เดี๋ยวรอผมก็สิรอ เบิ่งอาการครับ ถ้า เริ่มอาการติดสัดก็ดีครับผมสิได้ให้หมอมาทับให้ครับ ถ้ามันก็เลี้ยงไว้ก็ โดนแล้วครับเป็นปีแล้ว ครับที่ บ่แสดงอาการติดสัดครับ ก็เลยคิดว่ามันใช้เวลานานอยู่ตัวนี้ เพราะว่าลูกก็ว่ามัน บ่ถึงขวบก็สิใกล้แล้วล่ะครับ ซื้อมาต่อต่อจากเพิ่นมา ตอนนี้กำลังเริ่มอ้วนครับ เพราะลูกก็บ่ซ้ำกินนมปานใด คิดว่าเดี๋ยว บำรุงขึ้นอีกจักหน่อยอ้วนขึ้นมาก็น่าสิ ชัดเจนบ่หรือจั่งใดหรือมันสิแสดงอาการแล้วครับ ตรงนี้หญ้าก็พอมีให้กิน เดี๋ยวมึงไปนำกันเรื่อยๆครับ ว่าการ งัวตัวแม่ตัวนี้สิ สิเริ่มอาการติดสัดบ่ครับ แต่คันติดสัดก็ดีครับสิได้เอา เค เอฟ บ่ครับ เค เอฟ เค เอฟ เจ็ดสองเดี๋ยว เจ้าประดู่ สิลองเอาพ่อพันธุ์สีเจ้าประดู่มั้งครับ ถ้าถ้าแสดงอาการติดสัดนะครับ แต่ตอนนี้นี่ตัวผู้บ่ ก็ยังเฉยๆลูกตัวลูกก็เฉยๆตัวแม่ก็เฉยๆอยู่ เบิ่งอาการไปเรื่อยๆครับ ตัวนั้นนี่ก็ ถ้าได้ยี่สิบมื้อกัน บ่แสดงอาการหยังอีกอะ ผมคิดว่า ก็น่าจะติดครับ ทีเดียวก็ ทีเดียวก็น่าจะติดเลย นะ ก็ถือว่าผ่าน ก็ ดีไปครับ โอ้ทางฝุ่นก็สิตกแล้วล่ะครับ เมืองลักษณะคิดว่าตกตกแล้วครับ บ่น่าจะมาตกทางนี้หรอก เพราะทางฝียัง ฟ้ายังแจ้งยังเปิดอยู่ครับ ทางทางพุ่นนี่ เมืองลักษณะแล้วฝน ฝนตกแน่นอนครับ แต่ว่าบ่มีฟ้าฮ้องก็ดีครับ สบายใจ บ่มีฟ้าฮ้องฝนตกอย่างเดียว ครับ ครับตกครับ นี่ก็ย่างมาแล้วครับย่างมากินแล้ววันนี้ย่าง บ่ฮู้ว่าฟ้าวนำหญ้า จั่งใดครับเห็นหญ้า ย่างมากินบ่หรือจั่งใด ย่างไปทางพุ่นละ วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้โอ้คันเป็นจั่งซี้เลี้ยงง่ายครับเนี่ย เอ เลี้ยงง่ายครับแต่ว่าคันหญ้าหม้องหั้นหม้องนี้หลายๆเลยโอ้ ย่างไปไกลครับ อันนี้ลองมึง คันวนเวียนอยู่แถวนี้ก็ ปล่อยเลยครับผมปล่อยให้หากิน นั่งเบิ่งอย่างเดียวเลย ตัวผู้เบิ่งเบิ่งลูกสิ แสดงอาการบ่ครับ แต่ว่าลูกน่าสิกินนมครับนะ คันแสดงอาการ รอรอมึงอีก มื้อวานนี้สังเกตเห็นแต่ว่า มื้อนี้สิมีอาการบ่ครับ แต่ว่าก็ ตัวผู้ก็บ่ค่อยคุมครับบ่ค่อยคุมนำปานใดลูกตัวลูก ตัวอื่นก็บ่มีเนาะครับเนาะ ตัวอื่นตัวผู้ก็บ่มี มันก็เลยสังเกตยากครับบ่คือรอบนั้นที่มีตัวผู้ทางอื่นมาครับ สังเกตง่าย ตอนนี้มันรวม ตัวกัน กินหญ้าใกล้ๆกันครับ ปกติบ่เคยเห็น กินหญ้าแบบ อยู่ใกล้กันจักเที่ยครับ มีแต่พุ่นแหละย่างหากินไผกินมันครับ อันนี้ รวมตัวกันกินหญ้าใกล้ๆกัน ปล่อยให้กินไปเรื่อยๆครับ เมืองเราฝนบ่น่าจะตกมาทางนี้ดอกครับแต่ว่าลมมาอยู่ แต่ว่าบ่น่าจะตกดอกครับ เดี๋ยวซูมมึงครับ นี่แหละครับ ตกอยู่ครับตก ตกอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็บ่ค่ำง่ายบ่ทันได้ค่ำง่ายหรอกครับ ผมสิปล่อยให้งัวกินหญ้าไปเรื่อยๆก่อนอากาศก็เย็นดี งัวกำลังกินหญ้าดีครับ ไถหดหน้าแล้วจังกินหญ้าดี จังกินบ่ค่อยแล่นบ่มี บ่มีหม้องย่างไป ย่างอยู่แค่สามไร่นานี่ครับ ไปหม้องทางอื่นเขาเจ้าก็ ไถหดแล้ว ไถหดหมดแล้ว ตอนนี้ปล่อย ให้ย่างหากินเลย ผม นั่งเบิ่งบ่แม่นหยังครับผมเบิ่งอาการ ติดสัดของ งัวครับ ว่า ตัวเมียตัวใหญ่ๆนั่นสิมีอาการบ่ผม ก็เลยคิดว่าบ่บ่น่าจะทันชัดเจน เสียงนกก็มาฮ้องเจี๊ยวจ๊าวอยู่แล้วครับ ฮ้องอยู่ไกลๆ อยากสิเข้าคอกแล้วอันห้อง หากินเดี๋ยวปล่อยหากินไปอีกครับ บ่มาง่ายดอก ฝนนะ เมืองเราผมว่ามันบ่มาตกทางนี้ดอกติ แต่ว่าลมก็ เป็นช่วยๆมาทางนี้แหละครับ แต่ว่าทางนี้มันแบบฟ้าแจ้งอยู่ เดี๋ยวปล่อยให้งัวกินหญ้าไปเรื่อยๆครับ ช่วงค่ำๆนี่กินหญ้านิ่งครับ ไปอยู่ ไถหุดแล้วหม่องกินหญ้าหน่อยเรา บ่ค่อยไปไสมาไสปานใด อ่าก็ย่าง หากินไปครับงัวน้อยขึ้นไปหันกับเพิ่นไถหุดแล้วครับ เดี๋ยวก็น่าจะ วนกลับลงมา เบิ่งว่า สิขึ้นไปทางเทิงบ่ครับไถหุดหน้าแล้ว ตรงนี้ก็กินหญ้าอยู่นี่แหละครับ ผมจับอาการติดสัดอยู่ บ่ทันมีลักษณะอยากโค้มตัวใดครับเมืองยากครับ จับอาการนี่ผมยอมรับว่า ยากโพดคันงัวบ่ขึ้นคักๆอีหลี บ่แสดงอาการ มีตัวผู้ใหญ่ที่ เป็นมวย อันนั้นก็ตัวผู้น้อยนั่นก็ บ่ทันได้เป็นมวยดอกครับ แต่มันมีตัวผู้ใหญ่ๆมีอายุในอย่างน้อย เป็นมวยกว่านี้ อันนี้ก็ ตั้งแต่ มือเริ่มผสมมากอะ ว่ามันได้ สิบมื้อแล้วครับ สิบมื้อน่าจะเป็นสิบมื้อนี่แหละ เดี๋ยว นับไปอีก สิบมื้อครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ สิมีอาการบ่คันบ่มีอาการก็ ติดแน่นอนชัดเจน ครับ ก็อยากให้ติดแหละครับบ่อยากผสมหลายรอบครับ มันเสียเวลา จับสัตว์มัน ยุ่งยากกว่าครับ รอผู้น้อยใหญ่ครับ คันผู้น้อยใหญ่แล้วก็ปล่อยเป็น เช็คเกอร์ ประจำคอกครับ ตอนนี้ปล่อยกินไป ฝนคือบ่ตกดอกครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว หมายถึงบ่บ่มาตกทั้งปีนะครับทางอื่นมัน อาจจะตกเรียบร้อยแล้ว แต่ทางนี้บ่มาตกแน่นอน จะปล่อยงัวกินหญ้าครับ ไปแล้วครับ แม่สาวน้อย ขึ้นไปพุ่นแล้วครับ หม่องเพิ่น ไถหดหน้าเหรอทางทางเทิงฮะ เทิงขึ้นจากกันแท่นี้ไปก็เพิ่นไถหดแล้วครับ เมืองแล้วคือสิฮู้แล้วกินทั้งกันแท้เลย หมู่นี้ก็กินอยู่นี่นี่ ลูกมา วนเวียน สิกินนมครับ อืม ตัวลูกนี่อยากกินนม แต่ว่าตัวแม่นี่บ่บ่อยากกินครับเพราะว่าลูกก็ใหญ่แล้ว บ่มั่นใจว่า ถ้าลูกบ่ได้กินนม เริ่มเริ่มไล่แล้ว แต่ว่ายังบ่แสดงอาการติดสัดให้เห็น แต่แม่นแยกออกได้ก็ บ่ให้ใกล้กันได้ก็ ตัวแม่สมบูรณ์ขึ้นก็ ผมว่ามันน่าจะขึ้นให้อยู่นะครับ อันนี้ว่าเลี้ยงธรรมชาติไปเลย แต่ก็ ใครอยู่ตัวแม่เป็นไล่ๆอยู่ครับแต่ก่อนนี่บ่ไล่ให้ลูกกินนมครับให้ลูกกินนมแล้วก็เจ้าของก็จ่อย คือความสมบูรณ์บ่ได้ครับ ก็เลยบ่แสดงอาการ ติดสัดให้เห็นปานใดอันนี้ เริ่มเริ่มมีอาการแหน่แล้วก็เป็นอ้วนๆนะครับ เบิ่งแล้วมัน ต่างหูต่างตาอยู่ นะครับ หากินอยู่ตั้งเทิงกันแท่หน้าพุ่น ลงไปก็บ่มีหญ้ากินคนไถหุดแล้ว อันนี้ก็กินวนเวียน เดี๋ยวจับอาการไป อีกจัก สองสามมื้อครับตามที่หมอบอก กินหญ้านิ่งๆจั่งซี้ก็ดีครับ คือสิเลี้ยงง่าย บ่หยังดอกเพราะสิบ่ได้ตามอืมสิบ่ได้ตามบ่ได้นำหายาก พอแต่ไถหุดแล้วบ่บ่ค่อยย่าง ไกลปานใดครับ มีพื้นที่หน่อย ในการหากินหญ้า ตัวหนึ่งก็พู้นล่ะครับ ขึ้นทางเทิง ตอนนี้ปล่อยกินไปเรื่อยๆจนกว่าสิค่ำหมดแล้วครับตะเว็นก็ยัง อยู่สูงอยู่คิดว่า คือสิบ่มืดง่าย อยากให้งัวได้กินหญ้าหลายๆครับ เลยสิปล่อยให้กินไปซะก่อน มื้อนี้ก็สิ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนล่ะครับ สวัสดีครับ ให้หากินหญ้าไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว ค่ำๆก็เดี๋ยวเขา